ครับผมเอาน้ำมาหลายแบบหลายอย่างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนน้ำประปาหรือน้ำ น้ำสะอาดอื่นๆนะครับ ก็มันไม่เห็นผลเท่ามาเอาน้ำในบ่อ บ่อ บ่อเลี้ยงปลานะครับ วันนี้เรามาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกัน ครับว่า หลายท่านก็ทำแล้วแต่มันไม่ไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นนะครับ ก็ผมก็เลยมีวิธีนะครับ ผมก็ทำมาหลายแบบแล้วนะครับ ก็อยากจะลองวิธีนี้ซึ่งเห็นผลเห็นผลจริง ก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่อยากที่ยังทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ แต่ว่าทำยังไงก็ไม่เป็นนะครับ ลองเอาสูตรของผมไปทำดูนะนะ อันดับแรกเลยนะครับ ของเราก็มี ที่เราเตรียมไว้ก็คือมีไข่ แล้วก็มี น้ำปลานะครับ แล้วก็มีผงชูรสนะครับ เรามีอยู่สามอย่างนะครับ เราไม่เราไม่ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ อ่ะเริ่มต้นเลย อันดับแรกนะครับ เราใส่น้ำตาลเอ้ย น้ำปลานะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ ครับ ใส่ผงชูรสนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ ช้อนโต๊ะช้อนแกงก็ได้นะครับ ก็พูดง่ายคือเอา เอาอัตราส่วนหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ เข้าใจง่ายๆเนาะนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ ก่อนจะตีไข่นะฮะ คนคนสักระยะหนึ่งนะครับ ครับ เมื่อคนเข้ากันดีแล้วนะครับ แล้วก็มา ใส่ไข่นะครับ ใบใบเดียวนะครับครับ เปลือกเราไม่ไม่จำเป็นต้องใส่นะฮะ ครับ ก็คนให้เข้ากันเลย คนให้เข้ากันเลยครับ ครับ ง่ายๆครับ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะนะครับ อ่าโอเคครับเนี่ยเราได้ส่วนผสมแล้วนะครับ เราก็จะมาเทลง ในน้ำนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ผมจะทำไว้มีอยู่สองแบบนะครับ ก็มี แบบใส่หัวเชื้อนะครับนี่สามขวดนะครับหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็ไม่ใส่หัวเชื้อสามขวดนะครับ เราก็จะ ลองดูนะครับว่าผลจะเป็นยังไง นะเท่าที่ผมทำเนี่ย สามสี่วันนี้ก็แดงแล้วนะครับสำหรับที่ใส่หัวเชื้อนะครับ ส่วนที่ไม่ใส่นี่ประมาณเจ็ดวัน นะฮะ โอเคครับ เรามาใส่กันเลยครับ ครับเรามาใส่ ครับใส่อย่างละช้อนก็พอนะครับ ใส่อย่างละช้อนก็พอครับใส่เลย ช้อนแกงนะครับเป็นช้อนโต๊ะก็ได้นะนะครับปริมาณก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ช้อนแกงจะเยอะกว่าช้อนโต๊ะนิดนึง นะครับถ้าส่วนผสมของผมเนี่ยจะได้หกขวดพอดี ได้หกขวดพอดีนะครับ โอเคนะครับเนี่ยเราใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วนะครับผมจะใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์อยู่สามขวดนะครับนี่คือ นี่คือหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ อ่ะ ก็ใส่อย่างอย่างละประมาณสามช้อนแกงนะครับใส่อย่างละ สามช้อนนะครับ สามช้อนเลยนะครับสามช้อนสามช้อนแกงนะครับ อ่ะเราปิดฝาเสร็จแล้วนะครับทั้งหกขวดนะครับผมก็จะ จากนั้นเรามาเขย่ากันนะครับนะครับ เขย่าเสร็จแล้วนะผมจะวางไว้ตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นที่ แดดส่องถึงประมาณถึงช่วงเที่ยงนะครับ เพราะว่าผมใช้หลักการของ การสังเคราะห์แสงของพืชนะครับพอของพืชเนี่ยเราจะสังเคราะห์แสงอยู่ช่วงช่วงเช้านะครับ เช้าถึงเที่ยงนะครับจากนั้นเขาก็ จะไม่ได้สังเคราะห์แสงแล้วนะครับนะฮะก็ใช้หลักการเดียวกัน ก็ปกติเราไปตากแดดกันทั้งวันเลยนะครับ อาจจะทำให้เชื้อมันตายได้นะครับบางส่วน นะ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา ติดตามกันเรื่อยๆนะครับว่าเออ มันจะแดงภายในกี่วันนะครับนี่ครับน้ำนี่ผมเอาก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับนี่ครับนี่ น้ำนี่สำคัญมากเลยนะครับหลายๆคนที่ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับที่คน มองข้ามไปก็คือน้ำ บางคนไปเอาน้ำประปา น้ำสะอาดบริสุทธิ์ซื้อเป็นแพ็คนะครับ <laughs> บางคน ไปเอาน้ำฝนนะผมลองมาหมดแล้วครับ มี น้ำจากบ่อเลี้ยงปลานะครับเนี่ยครับ จากบ่อเลี้ยงปลา เป็นแท้แน่นอน แล้วก็แดงไวด้วยครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ครับ สวัสดีครับ ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ